สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนนท์นะครับ วันนี้ ผมนะครับจะมาติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้เป็น โคมไฟนะครับที่ มีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยด้านบน แต่ว่า ผมนะครับได้ ถอดออกนะครับ แล้วก็เอามาแปลงใหม่ให้ มันแยกกันนะครับ ก็คือ หลอดอยู่ตรงนึง สวิตช์อยู่ตรงนึง แล้วก็แผงอยู่ตรงนึงนะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังติดตั้งไฟ นะครับ ไว้จุดตำแหน่งที่ต้องการติดตั้งนะครับ ต่อมา ผมก็ นำสายไฟนะครับ มา เชื่อมต่อสำหรับ ที่จะไป ติดตั้งกับ สวิตช์นะครับ ผมใช้ cable tie ในการรัดนะครับ เพราะว่า มันแน่นแล้วก็ เพื่อความง่ายเราไม่เราไม่ต้องเจาะไม่ต้องอะไรนะครับ ก็ สามารถรัดแล้วก็ใช้กรรไกรตัดส่วนเกินออกได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ ร้อยลงมาตาม คานบ้านเลยนะครับ เสาตรงนี้ก็จะเป็นเสา ตรงที่จะติดตั้งสวิตช์ นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดสวิตช์นะครับที่มันอยู่ใน ตัวโคมไฟนะครับ แต่ว่าผมได้ ถอดออกมานะครับ แล้วก็ได้ติด กาวให้มันแน่นๆนะครับ ให้มันไม่หลุดออกจากกัน ระหว่างแผงวงจรกับแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะ เก็บไฟไว้ได้แล้วก็ใช้ แบตเตอรี่ในการส่อง ในการให้พลังงานนะครับ อันนี้ก็กำลังเชื่อม สายไฟที่ต่อมาจากหลอดไฟนะครับ เข้ากับ ตัวแผงวงจรนะครับ ผมก็ใช้ เทปพันด้วยนะครับ อันนี้ก็ทดสอบ จากนั้นผมก็จะเอา สายไฟ อีกเส้นหนึ่งนะครับ มาเชื่อม จากแผงวงจรนะครับ เพื่อที่จะ เอาไป เชื่อมต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ ของ ตัวเครื่องที่ติดมาอยู่แล้วนะครับ ผมก็ แยกออกนะครับ อันนี้เราก็ใช้ cable tie รัดเหมือนกันนะครับ เพราะว่า มันแน่นแล้วก็มันง่ายด้วยนะครับ เทปพันให้ดีๆนะครับ อันนี้ก็อยู่บนหลังคา นะครับ บนหลังคาบ้านนะครับ ก็ ก็จะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็เป็นแผง เล็กๆเลยนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก อันนี้สายไฟก็ สายเก่าๆนะครับ หาเอาแถวบ้านเก็บไว้นะครับ ผมก็ต่อง่ายๆตาม ดู ตามสีของสายไฟเลยนะครับ แล้วก็จำเอานะครับ ดำแดงดำแดงก็ บางครั้งมันก็จะมีดำน้ำเงิน น้ำเงินขาวก็ จำเอาต่อให้มันตรงเหมือนเดิมก็พอนะครับ ถ้าเราต่อให้มันตรง ระบบมันก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็กำลัง ร้อยสายไฟตาม ลอนหลังคานะครับ เพื่อที่จะมา เชื่อมต่อกับสายที่ผมเชื่อมไว้ตอนแรกนะครับ แล้วพอดีสายมันไม่ถึงก็เลยต้องหาสายอื่นมาต่อ เพราะว่ามันเป็นสายเก่านะครับ มันไม่ใช่ สายใหม่ที่มันจะยาวนะครับ อันนี้ยาวเราก็เอาสายเก่ามาใช้มันก็ต้อง ต่อเองนะครับ เพราะว่ามัน ความยาวมันไม่ถึงนะครับ อันนี้ก็ให้ตามมาดูไฟให้นะครับ เพราะว่าถ้าเราต่อ แผงโซลาร์เซลล์เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีไฟ สีฟ้านี่นะครับ แสดงอยู่ก็คือ กำกำลังชาร์จนะครับ แต่ว่าแบตตัวนี้มันแบตเล็กครับ อยู่ไม่ได้นาน โอเคครับ เรียบร้อยก็เสร็จสมบูรณ์ครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ